อ๋อได้เพื่อนใหม่เนาะ
เด้นี่มีโต๊ะนี่โต๊ะนี่
พี่น้ำหมดไหน
นั่งอะไรดี
โอ้เพื่อนใหม่พี่น้อง
อ๋อคนหลายอะไร เคยหลินวะ
ใช้นางหมดไหน นางหมดไหนดี
เดี๋ยวผู้บอลผูกกับผมผู้ผู้
คุณบ่
พี่มาพี่มาพี่
ไป
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่มาทักพี่
ไปไป <laughs> เขาคือมีคู่เฮ้ย <laughs> ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะกับทีมงานปันสุขก็ได้เดินทางมาสวนน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้พาทางน้องกุ้ง น้องก้อยและก็น้องแกม น้องหล่าเอ้ยบ่แม่น น้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะน้องหล่าเพิ่นสิมาตอนแรงน้องปลาและก็น้องเตี้ยและครอบครัวเพิ่นเนาะพามาเล่นสวนน้ำมาเจอกันพี่น้องเอ้ยมาฮอดมาพบมาเจอกันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าผู้พาเพิ่นมาเล่นสวนน้ำไปเป็นจังไรกะ ไปหาทางน้องเพิ่นกันเลยพี่น้องเอ้ยด้วย อ่ะสวัสดีเด้อพี่เด้อ โดยสวัสดีน้องปลา โดย
อ่ะมาพี่อ่าอันนี้เดี๋ยวผมถือให้
อ๋อฝากไว้ก่อน อ่า
อ่ะ โอเคอ่ะไม่ต้องไป
ไปยังนะ โอ้ตากบ่
ไปไปเลยไปเลย หมดบอกเมื่อแล้ว สบายดีเด้อสบายดีเด้อ เมื่อไรบ่ โอ้ยไปรีกล้องคอยแม่ บ๊ายบายบ๊ายบาย แจ็คสอรี่อยู่ใส่บัตรนี่ จอดรถได้สอรี่ไปไปดูนะ โทรหาเพิ่นบ่ แจ็คสอรี่อยู่ใส่บัตรนี่ ถูกครับโทรหาด้วยโทรศัพท์เจ้า
แล้วบาท
โอ้โห ติดลิขสิทธิ์บ่หรอกเนาะ
บ่ติดบ่ติด
ตอนลงอาบน้ำกันที่อาบเลยบอกว่าไหนอย่าเพิ่งโดดนะ โดดลงรถเรียบร้อยเลยไม่ดับเลย
ดูสิเอาอีกแล้ว
ขอบใจพ่อดูพ่อพามาขอบใจพ่อดู
เจ้าเสียนั่นไหน
ใจเนาะ
เจ้า
อาลิน
เจ้าเสียขึ้นพาไม่เชียร์ขึ้นไหน
ป้าขึ้นเชิงพวก
แม่น
ไปที่กล้า
เมียตู้คำอย่าขึ้น ให้ตู้คำพาขึ้น
ไปยังกันนะ
โอ้บ่ได้ดอก ไปอาบน้ำก่อน
มันแดดออกกันยังขึ้น
พี่มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่เอาสบายดีสบายดีอ่าสบายดีทุกคน
สบายดีกันเมื่อมืออยู่กันเนาะ
<laughs> พามาเที่ยวมาเล่นนะเพื่อนเนาะสบายดีตู้ สบายดีอ่าสบายดีเพื่อนทุกคนไป มัดมือมือนี่
เมื่อหอย มันนอนเลยนี่ เนาะ เบิ่งบรรยากาศเด็กๆน้อยๆอาบน้ำ แก้วสระอยู่
แนวสระ อาบน้ำเต็มหน่อยเชียว
เออ
<laughs>
เจ้าก็เตะไห่หัวเนาะ
ว่าใดก่อน
เซลสะเราอ่ะ
<laughs>
ก็มันน่าใส่ที่ให้เจ้า เอามือใหม่เขาจะเป็นมือนี่
แล้วเธอมือใหม่มาลินอีกได้ช่ะปะตู้แล้วเธอมือใหม่มาลินอีกได้ช่ะ
เออได้อยู่
ว้าโอ้น้อยใจเสียใจเด้ ให้มาเอาสิแล้วเฮา
เฮ้ยกอดกันกอดกัน
อ๋อได้เพื่อนใหม่บ่บานนี่ อ๋อได้เพื่อนใหม่
เด้นี่มีโต๊ะนี่โต๊ะนี่
พี่น้ำหมดไหน
ทำอะไรดี
โอ้เพื่อนใหม่พี่น้อง
อ๋อคนหลายดี เคยหลินวะ
ใช้นางหมดไหน นางหมดไหนดี
เดี๋ยวผู้บอลผูกกับผมผมผม
คุณบ่
พี่มาพี่มาพี่
ไป
มาพี่มาพี่ มาพี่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 
ไปไป <laughs> เขาคือมีคู่เฮ้ย
แล้วเจ้าเจ้าเขาโรงเรียนบ่ ตอนนี้เรียนอยู่
โอ้เขา
โอ้คนหลายเลย
ผมคุยกัน
ค่อยเรียนทำห้องมหนึ่งแต่ตอนนี้ค่อยออกแล้ว
ชาวบัวกับ
มานี่มานี่มายืนยืนเฮี้ยงกันถ่ายรูปเอา
เอองาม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 
มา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 ยืนเฮี้ยงกันถ่ายรูปเอา
โอ้ได้คู่เลยพี่น้อง
พี่พี่ไปยืนด้านข้างลูกๆหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ อยู่กลางๆก็ได้
อยู่ทางกลางเลย
อ่าเนี่ยมากล้องเด้อหนึ่งสองสาม
เออ
โอเคอีกรูปหนึ่งเด้อ หนึ่งสองสามเอา นี่ฮะเอาตัวนี้บ่
แม่นตัวนี้แหละมันจะงาน
หนึ่งสามแปดเด้ออย่าลืมเด้อ
หนึ่งสามแปด
อ่านี่
อ่าหนึ่ง
นี่บ่
เยอะเยอะ
อ๋อ <laughs> มาทำเจียบ่
สามแปดนะ
อืม
เจียเด้อ
ใช้สองเตียวเอา
ใครมียังก็เอาแก้มาไว้นี่เสื้อแขนยาวแขนยาวเครื่องเอามาไว้
เอาออกมาลดลูก
เออไม่
ไม่ไม่โต้ไม่
โอ้ยจะที่โดดน้ำหรือบ่
ชิโดน้ำแล้ว
เอาเอาเอา
เอามาเอาเอาเสือมา
ไปไปพากันไปวิ่งไป
เอาเสือมา ไอ้เนี่ยมองมองนี่ว่าผมไม่ไม่
ไม่แล้วไป
ใช้ลงแล้วบ่นะ ลงเลย
ไปโลดไปโลดให้ไปโลดให้ไปโลด
เอาแล้ว <laughs> กำลังสินั่ง
เห็นน้ำได้เด้
เออมักเล่นน้ำเนาะไปฉลุยลุยลุย โอ้บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อ่าผู้เนาะเต็มโต๊ะเลยทางนี้กัน อ่า มีเสียงเพลงเฮ้ย
ไป
เฮ็ดลุยลุย เฮ็ด <laughs>
เอาแต่ตอนโดดนะใช้กระเป๋าค่อย
พี่พี่พี่ โอ้ฮะ ฮะ
ม่วนแล้ว
บรรยากาศเนาะ
อ่า มันเลิกประมาณนั้นตัวนั้นเลิกปะ
เลิกเลิกคือกัน
มันมีเขตอยู่เนาะเขตเล็กน้อยเขตใหญ่เนาะ
แม่ เขตก็เขตผู้ใหญ่
นี่นี่นี่เขตเล็กน้อยมีอยู่
เออบัวลงพุ่น
ไป
มันเลิกมันเลิก เอาโดดหน้ากับเปียกตัว <laughs> เออ นี่นี่ตรงนี้ก็ได้นี่
ต้องมองคลื่น ลงเลิกลายเออเนาะ
คือคนล่องพวกเจ้าน่ะมันแน่พ่อเสี่ยวเปียก น้องลูกปลาบอกว่า ชุดเกงขาสั้นเธอก็มีสีดำเสื้อเจ้าก็มาได้
คือมันมันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ คือลูกเราไม่รู้ว่าน้ำน้ำมันลึก กระโดดลงไปไม่คนว่ายน้ำไม่เป็นสักคน ผมก็เลยกระโดดลงไปครับ คลื่นคลื่นมันจะมาแล้วคลื่นมันจะมา คลื่นมันจะมาอ่ะ คลื่นจะมาแล้ว
เพิ่นปล่อยคลื่นนะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นจะปล่อยคลื่น เหมือนทะเลนะพี่น้องเหมือนทะเลเนาะโอ้น้อง อ่าน้องปลาใส่เสื้อสีชมพูเด้อเนาะโหกับน้องกุ้งน้องก้อย น้องแกมเนาะน้องน้องแกมน้องกุ้งน้องแกม สี่คนเนาะสี่พี่น้อง <laughs> เพิ่นพามาเล่นมาเที่ยวพี่น้องเลย
นั่งพี่กันนะเจ้าเนาะ
มันฮ้อนตัวเว้ย
เออพี่น้อง เป็นเสร็จอะไรปะ ก็คือบุลงอะนะ
ฮ้อน
มีแต่เด็กน้อยเนาะคุณมาลิพาคุณพาพา
ใช่ว่าเพิ่นจะปล่อยขึ้น
ยังยังจังหน่อยจังหน่อย
นี่มาแล้วมาแล้วกู ให้กว่าทะเลนี่เนาะ
เนาะ
ว้าไอ้ตู้ทำเคยดิ่นบ่นี่
อ๋อ
ฝากคำก็ได้
ฮะ
ลงแล้วเกงเจ้ากับข่อยกับมาอยู่เสื้อ
โทษไปโทษ ทวี
โอ้
แรงแรงแรง
แรงเนาะทุกคำเนาะ เขาก็อยากกลับไปเป็นเด็กน้อยคือเก่าเนาะ
บ่เป็นก็เล่นได้ตู้
เอ้ย
ยืนเบิ่ง
ยืนเบิ่งมาเขาโอ้ยอยากให้ลูก
โดย แม่นเนาะพี่น้องบรรยากาศ
อยากให้ลูกชายมาลิ้นเนาะ
แม่น
อ่า
มีโอกาสก่อนเนาะ
มีโอกาสว่างๆเนาะ
มีเงินก่อนมีเงินก่อน
มีเงินก่อน อ่า
ไปได้ไปได้ ต้องถอดเกิบถอดเกิบ อืมผูกพี่น้อง อ่าบรรยากาศผู้เด้อผู้เด้อผู้เด้อผูกปลา โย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 ไปไหนไปไหน ระวังเด้อระวังเด้อ
เปียกหมดแล้วคอยนี้ เปียกหมดแล้ว
เปียกกันเปียกกัน
มาเล่นน้ำผมไม่ได้เอาส่งมา
เออนี่เนาะ ไปมันแห้งขึ้นแห้งขึ้น
โอ้ย แห้งขึ้นแห้งขึ้นเนาะ
เออไปไป
อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้
แดดเนาะ
แม่
โอ้พี่น้อง อ่าเนาะเพิ่นเล่นกันอยู่ น้องปลาน้องแกมแล้วก็น้องกุ้งเนาะแล้วก็น้องเตี้ยพี่น้องเลย แล้วก็น้องตัวบี้เนาะเพิ่นไปยืนถ่ายอยู่ อ่า ทะเลทะเลพี่น้อง อ่า
ซ้ำกันไล่เลี่ยงกัน
อ่าเนาะ
น้อง แจกน้องแกม กับ
น้องกุ้ง
กับน้องเตี้ย
น้องกุ้งพร้อม
น้อง น้องปลาน้องปลาลอยน้ำว่ายน้ำเก่ง ลอยน้ำเป็น
เพิ่นปล่อยออกมาเป็นคลื่นแบบเหมือนทะเลนะพี่น้องเนาะ อ่าน้องปลาเสือพุ่นเลยเนาะเสือสีชมพู พุ่นแหละพี่น้องเลิกๆพุ่นแหละ
มาแล้วไง ไปแล้ว ไว้แล้ว
<laughs> อ่ะเนาะพี่น้อง ให้ดูคำที่ถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งเนาะ อ่า โอ้มีเจ้าหน้าที่เพิ่นยืนยามเนาะยันมาเด็กน้อย ตกลงตกน้ำ เพิ่นยืนเบิ่งพี่น้องเลย อ๋อผู้ทางขึ้นพุ่นก็มีเนาะ เป็นแบบสลิงนะพี่น้องเอ้ยผู้ ขึ้นเทิงผู้ อืม ไปพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งมุมนี้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้โห มุมสูงพี่น้อง อ่า อ่า น้องปลาแล้วก็น้องกุ้งน้องแกมน้องเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ สี่คน ยืนอยู่โอ้ เข้ามาเล่นตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องโอเคเนาะก็คือสิประมาณนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบอร์ทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำในต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือจะขอตัวจบเนาะแล้วก็อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้อง เล่นน้ำน้ำน้องปลาน้องกุ้งน้องแกมก่อนเนาะน้องเตี้ยน้ำพี่น้องเอ้ย โอเค อ่ะตู้คำก็จะขอตัวกล่าวเข้ามาสำบายดีสำบายดีพี่น้อง